สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจของลุงศักดิ์ครับ ลุงศักดิ์มักม่วน สวัสดีปีใหม่พี่น้องในมื้อนี้วันที่สิบ มกราคมครับสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดครับมาเจอกันในไลฟ์สดก็รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกของปีใหม่มั้งครับ <laughs> อ่าผ่านอุปสรรคยังปัญหามามากมายนะครับถ้าแฟนเพจของ AB ที่ติดตามแอนบอยนะครับถ้าไล่ย้อนหลัง ตั้งแต่ คบกันใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะเออเล่าอีกก็ได้เนาะพี่น้อง <laughs> คบกันใหม่ๆ เออถ้าเริ่มสตอรี่ของ AB นะครับผัวเมีย AB นี่ครับเริ่มสตอรี่ใหม่ๆครับ เออปฐมบันเทิงศิลป์ เอ่อบอยศิริชัยไปหาน้องแอนครับอยู่ที่ปฐมบันเทิงศิลป์โดยมี เจซีนะครับ เอ่อพาไปเพิ่นว่าครับสมัยแรกๆถ้าไล่ไปเนาะพี่น้องเนาะครับ อ่าสมัยแรกๆเพิ่นยังบ่ฮู้จักกันเพิ่นแต่เพิ่นก็ ฮู้จักกันแบบเพิ่นๆเนาะครับครั้งแรกที่เพิ่นไปฮู้จักกันก็เริ่มที่ เจซีนี่พาไปพาบอยนี่ไปหาแอนนะครับที่ปฐมบันเทิงศิลป์ที่แสดงนะครับ เออ พากันไปหากัน เริ่มแรกปฐมบทเลยนะครับ เจซีได้เป็นแม่ซื่อครับแม่ซื่อหรือพ่อซื่อ <laughs> เออพาไปหานะครับเออแอน ก็เริ่มที่หูจักกันคุยกันพูดกันนะครับเออแอนแอนออกจากปฐมเนาะครับ ปฐมมาอิหยังครับมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตอนนั้นก็ประกาศ <coughs> ช็อก สาวน้อยเพชรบ้านแพงอืมช็อก เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่าเมื่อช่วงนั่นนะครับ เออแต่เขาก็มีหลายๆคนบอกว่าลงจากสาวน้อยล่ะสิไปอยู่ไสเพิ่นว่า เออเพิ่นก็มีวงของเพิ่นคืออรดีแบนด์มาตั้งวงใหม่นะครับอรดีแบนด์ หลายคนก็จับตามองว่าแอนอรดี ลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิไปอยู่ไสนะครับหลังจากนั้นนะครับเป็นช่วงโควิดอืมช่วงโควิด ตอนนั้นนะครับมีช่วงโควิดเข้ามา หมอลำใจเกินร้อยก็เริ่มสิสะดุดนะครับเออบ่ได้มีงานแสดงข้างนอกอืมสิรอดหรือบ่รอด ใจเกินร้อยนะครับลางเทื่อก็มีศิลปินติดโควิดกันยกวงนะครับอ่านี่ช่วงหนึ่งอืมก็เบิ่งทิศทางของ ใจเกินร้อยของแอนอรดีช่วงนั้นนะครับ ต่อมาก็มี เอ่อมีการจัดไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะครับไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิด ของใจเกินร้อยของบอยศิริชัย เพิ่นก็เชิญศิลปินหลายๆคนนะครับมาขึ้นไลฟ์สด ไลฟ์ขึ้นไลฟ์สดเอ่อจัดไลฟ์สดเพื่อเอาตัวรอดในช่วงเทศกาลในช่วงที่มีโควิดนะครับสถานการณ์ตอนนั้น แต่ไลฟ์สดที่ปังดีสุดขีดครับมีคนเข้ามาติดตามหลายครับ ไลฟ์สดที่พี่แอนอรดีขึ้นมาเป็นแขกรับเชิญนะครับ ตอนนั้นเว้าจีบกัน ซื่อๆนะครับเอ่อเว้าจีบกันจืดจิ้นกันซื่อๆ เอ่อกะเป็นที่ฮือฮานะครับเป็นกระแสมีคนเข้ามาเบิ่ง เอฟ ซี สนับสนุนนะครับเอออยากเห็นไลฟ์สดของ AB จังสินะครับ แค่ฮ้อนหอมกันทั้งเวทีซื่อเชียร์ให้หอมกันซื่อก็ยังมีคนเอ่อไม่เอาไปแชร์ไปเว้านะครับเอ่อ กันหลายนะครับ อ่าตอนนั้นก็เริ่มมี AB Story บัดนี้เออมี AB Story E ตั้งแต่ อี พี หนึ่งขึ้นมานะครับเอ่อจาก AB Story นี่ก็เริ่มมีบ้านฮัก AB ครับอืมที่ตอนนี้แหละครับบ้านฮัก AB คน อายุที่แสนคนกว่าๆอ่าแสนคนบ้านฮัก AB จากบ้านฮัก AB เนาะครับเอ่อก็มีสี่ AB Story อี พี หนึ่ง อี พี สองตามมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่ายอดคนติดตามหลายลังไล่สดนี่พี่น้องลังไล่สดนี่ ถึงสองล้านก็มีนะครับคนเข้าไป สองหมื่น นึงสิเนาะ ถ้า ย้อนหลังไปอัน คู่ฮักผัวเมีย AB นะครับสิไล่สตอรี่ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ฟังกัน <laughs> มันพัฒนาการมาเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะครับพัฒนาการมาเรื่อยมาเรื่อยแต่ก็บ่ได้เป็นบ่ได้เรียบง่ายบ่บ่ได้ราบรื่นเอ่อสมัยนั้นนะครับถ้าไล่ย้อนหลัง บ่ได้ราบรื่นก็เจอปัญหาอุปสรรคเอ่อเพราะประกาศเป็นเป็นแฟนกันจังซี่เนาะครับ ก็สิถูกขุดถูกคุยถูกเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับเอ่อ ปัญหาต่างๆแต่ก็ผ่านมาผ่านมาครับ เออผ่านมา ประกาศแต่งงานกันวันที่ ปลายเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ครับคือ แรกๆก็สิบอกว่าหมั้นไว้ก่อนแต่งทีหลังจังซี่นะอ่าจังใดบุญนี่ครับเดือนเมษา เพิ่นก็ประกาศแต่งงานกัน ก็จัดงานกันใหญ่โตเนาะที่หอประชุมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น ตอนนั้นนะครับโดยมี เอฟ ซี ของ AB ครับบ้านฮัก AB เป็นเป็นแขกสามารถเข้าไปร่วมงานได้ประกาศให้ลงทะเบียนนะครับ เอ่อแบบฟิลคอนเสิร์ต ตอนนั้นนะครับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น จากนั้นก็เออหลังจากที่ แต่งงานกันก็ไปเดินสายไป เอ่อไปคอนเสิร์ตนะครับ AB งาน AB นี่แหละครับ เอ่อแล้วก็มีหมอลำใจเกินร้อยโดยแอนไปขึ้นแขกรับเชิญนะครับกินมีแอนอรดีไปขึ้นรับเชิญของานของ AB ตอนนั้น เอ่อ ปีที่ผ่านมาบัดนี้ครับในฤดูกาลหมอลำเนาะ <coughs> ถ้านับฤดูกาลหมอลำก็นับเป็นฤดูกาลเนาะบ่นับพศครับ ก็ฤดูกาลนี่ละ บอยก็บอกว่า อ่าฤดูกาลนี่เออ ฤดูกาลอ่านี่ละครับ อ่าถ้าจ้างแอนขึ้นเวทีนำเออเออก็แขกรับเชิญก็ประมาณห้าหมื่นเนาะแอน อ่าคอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อยแอนแล้วก็มีป้ายไฟของแอนอรดีขึ้นคู่กับบอยศิริชัยในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ เออขึ้นคู่กัน เพิ่น บัดนี้ กระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับ จากนั้น งานก็เริ่มเข้ามาพี่น้อง งานเริ่มเข้ามา คอนเสิร์ตของ AB นะครับเอ่อที่แอนขึ้นไปรับเชิญแอนบอยนี่ครับหลาย จน อรดีแบนด์เริ่มมีปัญหานะครับเออแอนอรดีขึ้นไปรับเชิญใจเกินร้อยนี่จ้างแอนขึ้นมาหาหาหมื่น กับวงใจเกินร้อยเริ่มสิหลายอรดีเริ่มแบนด์เริ่มมีปัญหาเพราะว่าอรดีแบนด์ของของแอนอรดีนี่เพิ่นสิมี เอ่อแดนเซอร์นักดนตรีอย่างที่เพิ่นรับผิดชอบอยู่นะครับอ่าและ เอ่อนั่นล่ะเขาถอดเอาเฉพาะแอนนี่เริ่มมีปัญหาแล้วก็ งานของแอนอรดีนี่ เริ่มสิหลายแล้วก็ต้องวิ่งงานครับต้องวิ่งงานทั้งเทื่อมาขึ้นหมอลำใจเกินร้อยก็ไปขึ้นอรดีแบนด์จังซี่แหละครับไปขึ้นกับวงอรดีแบนด์แล่นไปแล่นมา จนล่าสุดเอ่อบอยนี่ครับเอ่อได้เพิ่นได้ประกาศบอกว่าฤดูกาลหน้านี้ ถ้าสิจ้างแอนอรดีครับต้องมาเบิดวงครับอืมมากันเบิดวง เพราะไอ้อรดีแบนด์สิมีปัญหาถ้าปล่อยให้จ้างกันแบบนี้นะนะครับ เอ่อกระบวกวงใจเกินร้อยประมาณ สามแสน อรดีแบนด์ก็ประมาณเบื้องต้นคือเอ่อแสนสามนะครับแสนสามถึงแสนห้าเออต้องจ้างทั้งอรดีแบนด์นี่คือ วิวัฒนาการของหมอลำใจเกินร้อยของอรดีแบนด์ที่พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าต่อไปในอนาคตนี่ก็บ่ฮู้ว่างานมันสิน้อยลงบ่หรือจังใดนะครับแต่ที่บอยแอนนี่ก็น่าสิมองเห็นนะครับว่า ได้เมื่อ คนที่จ้างใจเกินร้อยจ้างอรดีแบนด์นี่ครับมาขึ้นวงนี่ ต้องมีคนคนมีกำลังเอ่อมีกำลังพอสมควรนะครับมี power มีกำลังจังสิสามารถ จ้างอรดีแบนด์มาขึ้นกับวงใจเกินร้อยได้จังซี่นะครับ ค่าจ้างก็ประมาณเกือบ ห้าแสน พุ่นเด้ครับเออ เพิ่นก็เล็งเห็นแล้วครับเล็งเห็นว่า ต่อไปนี่งานคู่ของแอนบอยสิน้อยลงนะครับนอกจากเป็นฤดูกาลที่แอนไปขึ้นรับเชิญบอยบอยก็ไปขึ้นรับเชิญแอนนี่ครับเป็นฤดูกาลหน้าสิเห็นแต่ว่าถ้าวงใหญ่เป็นฤดูกาลหน้านะครับ ฤดูกาลถัดไปฤดูกาลหน้านี่ หน้าสิห่างกันขึ้นนะครับเอ่อแต่ว่า สิ่งที่ได้มาทดแทนหลังปีใหม่นะครับเอ่อเพิ่นก็ ประกาศไปจดทะเบียนสมรสอย่างเป็นทางการเป็นผัวเมียกันเพื่อตัดปัญหาเรื่องนี่แหละครับเรื่องความแตกแยกเรื่องคนสีมายุยงส่งให้แตกแยกกันแข่งใจกันนะครับเพราะว่าผลทางกฎหมายนี่ยังไม่ได้เป็นผัวเป็นเมียนะครับ แต่วันที่สี่ที่ผ่านมามกราคมนะครับ แอนบอยประกาศแต่งงานกัน จดทะเบียนกันโดย พ่อเมือง ผู้ว่าขอนแก่นแม่นบ่เออนั่นล่ะเออเพิ่นไปจดทะเบียนอยู่ขอนแก่นเนาะครับเนาะเออ นั่นล่ะครับ ผู้ว่าขอนแก่น เออหลายหน่อยคนนะครับพี่น้องหน่อยคนที่ได้รับโอกาสแบบนี้ก็ถือว่า บอยแอนเป็นทูตทางวัฒนธรรมนะครับทูตทางทางวัฒนธรรมของ คนขอนแก่นของคนมหาสารคาม คือเป็นหนาเป็นตานะครับได้รับเกียรติ จากผู้วงผู้ว่านะครับ เป็นหมอลำ ที่ศิลปินที่อนุรักษ์หมอลองหมอลำนะครับอนุรักษ์ประเพณีหมอลองหมอลำ จึงได้รับเกียรติอย่างสูง งานสำคัญสำคัญของขอนแก่นนะครับ <coughs> งานนั้นงานนี้งานระดับจังหวัดจังสี่ก็ได้รับโอกาสตลอดสำหรับแอนบอยเป็นเขยขอนแก่นคนสารคามเขยขอนแก่นนะครับ เออ ได้รับโอกาสนะครับไปจดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยเออตามกฎหมายนะครับนี่คือ วิวัฒนาการ AB ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับจดทะเบียนต่อไปฤดูกาลหน้า เอ่องานของ AB งานครูนะครับเอ่อถ้าถ้าปิดฤดูกาลนี่เนาะครับพี่เนาะปิดฤดูกาลปีหน้าต่อไปนี่ เออถ้าจ้างแอน ต้องมีอรดีแบนมานำนะครับ สิ่งที่ที่ช่วยตามมาเพิ่นก็สิบอกว่าเดือนหนึ่ง น่าสิมีวันว่าง สองสาม มื้อที่สิอยู่นำกันพักผ่อนเอ่อพักผ่อนอยู่นำกันจังซี่ล่ะเออปีหน้ากันหน้าก็น่าสิว่าง ว่างแผนว่างแผนไว้แล้วล่ะครับว่าสิรับงานจังใดนะครับ เออสิรับงานจังใดสิวันหยุดตอนใดนะครับเออ แล้วก็สิ่งที่รุ่นตามมาก็คือเรื่องลูกเรื่องเต้าอีหยังจังซี่ลูกหลานของ AB จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่ตามมาก็ค่อยรุ่นกันไปว่า เอ่อเพิ่นสิมีลูกมีหลานให้ชาว AB ให้ได้ชื่นชมกันตอนใดก็ถ้าติดตามมึงนะครับ ถ้า